กลับมาแล้วค่ะ ช่วงที่2ของรายการนะคะ เปิดสายคุณผู้ชมค่ะ โทรเข้ามาพูดคุยได้นะคะ ว่าความสุขของมนุษย์นั้นอยู่ที่ไหนนะคะทำยังไงถึงจะมีความสุขได้อย่างที่อาจารย์เคยตั้งคำถามไว้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ในรายการนะคะ 029349258-9 หรือ SMS ค่ะ 4123456 นะคะ โทรเข้ามาพูดคุยกันได้หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องราวของชีวิตนี้ไม่มีความสุขเลยทำยังไงก็ไม่เคยได้ความสุขสักทีทุกข์มักจะมาอยู่เรื่อยๆ อยู่ดีๆเป็นหนี้เนี่ยอาจารย์จะมาบอกให้สุขมันจะเป็นสุขได้ยังไง อะไรแบบนี้จะทำยังไงโทรเข้ามาปรึกษาได้ไหมคะอาจารย์
ได้ ก็ผมเป็นหนี้มาเกือบ 30 ปี
นี่เมื่อกี้อาจารย์พูดอยู่ว่าเป็นหนี้ถึง2 ล้าน
34 ปี
ไอ้2 ล้านนี่คือ 30 ปีอะค่ะ
บา 2 ล้านนี่คือเงินสดของเพื่อนนะ
อ๋อ
เมื่อก่อนเป็นหนี้คือใช้ credit card คือตั้งอยู่อเมริกาโอ้โหเขาหลอกเราแม้เป็นเครดิตจะเป็นเดบิตนะสร้างความเชื่อแม้มีเครดิตเยี่ยมมาแพลตินัมโอ้ยมี Beyond อะไรเงี้ยนะมี ไอ้ Wisdom อะไรเงี้ยนะ คือจริงๆเป็นหนี้นั่นนะแม้แต่สร้างความเชื่อ
เป็นการใช้เงินในอนาคตที่เรายังไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่าด้วย
ครับ เราสร้างความเชื่อเรื่องเล่นหุ้นนี่ไงเรื่องโอ้โหเศรษฐกิจดีแล้วเล่นหุ้น คือจึงได้ทะเลาะกันเพราะเรื่องความเชื่อนะ แม้ทุกวันนี้ พวกรู้เปล่าว่า ทางฝรั่งทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ยเขาสร้างความเชื่อชื่อเกิดมาว่า good good อะไรเขาว่า lucky โอ โชคดีที่เกิดเป็นผู้หญิง
นะคะ
ตอนนี้ทุกคนอยากเป็นผู้หญิงหมดนะวันนั้นเราเห็นผู้ชายเนี่ยโอ้โหผู้หญิงจริงๆผมก็อยากเป็นผู้หญิงนะครับถ้าผมเด็กวันนี้
เอ้าทำไมอะคะ ทำไมอะ
ไม่ทำผมได้ทำหน้าตาได้เล่นตุ๊กตาได้สีสันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ฉันก็เปลี่ยนได้
อันนี้ผมกางเกงใส่ได้ไงเด็กมาใส่ทุกวันนี้
อาจารย์ใส่กางเกง
ใส่กระโปรงก็ได้ใส่กางเกงก็ได้
สีแดงสิอาจารย์
ใส่ตุ้มหูใส่อะไร
ตุดเจียนแล้วใส่กางเกงสีแดง
ดัดจริตตาตา
ใส่กางเกงสีแดงตรุษจีน
แล้วก็เมาสนุกโอ้ไปเที่ยวมีคนจีบ มันสุขออกเราต้องไปผู้ชายไปจีบผู้หญิง
แล้วถ้าผู้หญิงจีบผู้ชายเป็นเรื่องที่ผิดไหมคะอาจารย์
จริงๆในโลกนี้สัตว์ตัวเมียมันไล่ล่าสัตว์ตัวผู้
ค่ะ
ตัวผู้จริงมีหน้าที่ หาอาหาร เลี้ยงลูกอยู่กับบ้านกันนั่นแหละ
อ้าวเหรอคะ
ดูสิงโตเสือเราเนี่ย ตัวเมียโอ้โหเป็นไล่ล่าเนื้อมาให้ผัวกิน เป็นคนหามาหมดนะฮะ เราดูไอ้สัตว์ตัวเมียนะสัตว์ตัวผู้จริงซื่อบื้อมาก ถ้าผมเรียนเรื่องเพศมาโดยตรงเนี่ยรู้ไปศึกษาพวกสัตว์นะจิ้งหรีดเนี่ยไอ้ตัวผู้ก็ต้องจิ๊ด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 ตัวเมียก็แหมอ่อย พอจะเมื่อไหร่ก็ขึ้นไปค่อมไอ้ตัวเมียต้องอยู่ข้างบนนะ
อืม ค่ะ
ไอ้แมวก็ต้องเงี้ยวเงี้ยวเนี่ย
ต้องส่งสัญญาณ
ไอ้ตัวผู้ต้องคอยเรียกตลอดนะอย่างพวกนกเนี่ยมันก็พวกนกเขาเนี่ย นะตัวเมียก็อามาอะไรเงี้ยนะพอ ต้องรอ ถ้าใครเลี้ยงสุนัขจะรู้เลย
อืม
สุนัขจะเอาไอ้เพศมาให้ตัวผู้ดม
ดม
ตาโตอยู่
อ๋อ
เข้าไปนะมันก็ไม่เอาไม่เอา
บางทีไม่ได้กลิ่นอวัยวะเพศ สุนัขเองก็สามารถได้กลิ่นจากตุ๊กตาได้ <laughs> อ้าวมีสายเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอทราบชื่อด้วยค่ะ
ครับ
คุณอะไรคะ
ชื่อธานินครับ
คุณธานินจากจังหวัดอะไรคะ
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพวันนี้มีอะไรจะปรึกษาอาจารย์ดีคะ
ครับพอดีอยากทราบคือตอนนี้ไม่ค่อยมีความสุขเลยครับพอดีมีโรคประจำตัวครับคืออยากจะถามคุณต้องครับ
ค่ะ ว่าจะทำยังไงให้มีความสุขใช่ไหมคะรบกวนคุณธานินนิดนึงค่ะให้ปิดเสียงโทรทัศน์ค่ะแล้วฟังจากโทรศัพท์เท่านั้นค่ะไม่งั้นเสียงมันจะสะท้อนกันนะคะ
ใช่ครับ อ๋อครับครับ
โรคประจำตัวโรคอะไร
ครับครับ
โอเค
ฮะ โรคอะไรครับ
ครับ
มีโรคประจำตัวเป็นโรค
พอดี ครับป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับย้ำคิดย้ำทำอะครับ
อะไรนะคะ
อะ
ย้ำคิดย้ำทำอะฮะ
ย้ำคิดย้ำทำ
อ๋อย้ำคิดย้ำทำเป็นทุกข์สุดเลยด้านสุขภาพจิตเนี่ย ภาษาอังกฤษว่า OCD จริงๆผมจบ วิทยานิพนธ์เรื่องย้ำคิดย้ำทำ3ด็อกเตอร์นะฮะ ตั้งแต่ด็อกเตอร์ครั้งแรกย้ำคิดย้ำทำ ก็คือทุกอย่างก็คือย้ำคิดย้ำทำรวมหมด ไปมามีแบ่งมา 2-3 ประเภท ตอนนี้มี60กว่าประเภท
ค่ะ
ย้ำคิดย้ำทำเนี่ยก็ต้องมาดูว่าประเภทหนึ่งกลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเจอสิ่งก็ต้องมาไหว้ไหว้อีกประเภทหนึ่งกลัวเชื้อโรค
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งกลัว ความไม่แน่นอนต้องนั่งนับแล้วนับอีกต้องย้อนไปย้อนอีกอีกประเภทหนึ่งต้องมานั่งกลัวไอ้เรื่องสิ่งสกปรกเชื้อโรคกับสกปรกต่างกันอีกนะ
ค่ะ ค่ะ เช็ดแล้วเช็ดอีก
ครับ
ค่ะแล้วคุณธานิน
จะเพศตัวก็จะต้องไปล้างมืออะไรเงี้ย
ล้างตลอดเวลา
อะไรเงี้ย
คุณธานินทราบไหมคะว่าตัวเองแบบย้ำคิดย้ำทำในเรื่องใด
เออครับครับพอดี เกี่ยวกับคือมีโรคประจำตัวเรื่องสายตาด้วยครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่าฮะ
ไม่เกี่ยวฮะ ย้ำคิดย้ำทำเป็นเรื่องจิตใจ ย้ำคิดเรื่องอะไรเอ่ย
อ๋อ คือบางทีกลับไปทำซ้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่มั่นใจอะครับ
ก็ทำซ้ำอะไรแหละฮะ
เช่นแบบบางทีอาบน้ำเปิดฝักบัวแล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าเปิดแล้วก็กลับไปเปิดใหม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้จะเปิดใหม่แล้วอาบต้องอาบครบอยู่ทั้งสบู่บดก้อนอะไรหรือเปล่า บางคนต้องอาบสบู่
ไม่
ตรงนี้ต้องจบ
ไม่ได้ขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าอาบแค่ว่าให้รู้คือบางทีแบบว่าทำหลายครั้งจนแบบ
ฮะ
มั่นใจก็คือตัดใจไปเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเคเดี๋ยวตอบให้นะฮะว่าจะความสุขได้อย่างไร นะครับย้ำคิดย้ำทำเป็นการสะกดจิตตัวเองจนทั้งความคิดเป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวตอบให้ ทางโทรทัศน์
ให้คุณธานินวางสายไปก่อนได้
ฮะ
จะได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายทางโทรศัพท์นะคะวางสายแล้วทางฟังทางทีวีนะคะ
อ๋อครับ ได้ครับได้ครับ
ฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับครับครับ
อาจจะตอบพร้อมกันสองสายมีอีกสายหนึ่งหรือเปล่าฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มีอีกสายหนึ่งรออยู่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตอบทีเดียว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอทราบชื่อด้วยค่ะ
อ๋อ ผมชื่อศักดิ์ครับ
ค่ะคุณศักดิ์นะคะคุณศักดิ์วันนี้มีอะไรจะถามอาจารย์คะ
คือผมคิดว่าอาจารย์เป็นคนที่มีความรู้เรื่องเพศนี่เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้จะถามเรื่องอะไรดีอะคะ
ไม่ใช่รู้อย่างเดียวฮะ รู้ปฏิบัติ
ปฏิบัติก็ด้วย
ด้วย
ผมก็อะไรผม
คะ
ประสบการณ์ด้วย
แต่แปลกนะผมดูทำไมมันดีเลย์เยอะจังเลยฮะเนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าสัญญาณจากทางโทรศัพท์มือถือกับทางทีวีนะคะ จะดีเลย์ค่ะ
คือว่าตอนนี้เนี่ยสังคมมันรู้สึกผมว่ามันแย่มากเลยนะ ทีนี้ว่าความรู้ในเรื่องแบบนี้เนี่ยมันสามารถจะแก้ปัญหาของวัยรุ่นอะไรได้เยอะมากทีเดียว
ค่ะ
จริงๆแต่ว่า บางครั้งเนี่ยมันไม่ค่อยได้ถูกเปิดเผยมากเท่าไหร่ในเรื่องพวกนี้
อืม
ก็ถ้า
ผมคิดว่าบางครั้งถ้าผมได้คุยกับอาจารย์แบบตรงๆนะ
ครับ
ผมเชื่อว่ามันสามารถช่วยอะไรคนได้เยอะทีเดียว อย่างน้อยก็ช่วยครอบครัวผมได้นะฮะ
ช่วยตรงไหนฮะตอนรู้เปล่าฮะผมเป็นคนตอบปัญหาเรื่องเพศทางวิทยุ ประมาณเกือบ20 ปีนะ
คือว่าเด็ก
ทาง FM 97ถูกด่าเยอะมากเลยนะฮะ
ใช่ฮะใช่
แล้วรายการโทรทัศน์ที่ตอบปัญหาเรื่องเพศที่เปิดครั้งแรกในเมืองไทยผมเป็นคนตอบ นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มีตอบของรายการอะไรไม่รู้แล้วหลังจากนั้นก็มาตอบที่นี่ฮะ เอาเรื่องเพศมาฉายป๊อบเดียวถูกด่ายับเยินเลย
ก็น่าจะใช่ครับเพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นอะไรที่แบบ ผมว่ามัน ถ้าคนไม่รู้จริงฟังดูแล้วมันอาจจะอยู่ในรูปแบบของการเสื่อมเสียด้วยเยอะๆเลยนะ
อ่า มันดูแบบว่า
มันไม่มีอะไรเสียฮะถ้า
มันดูแบบโจ่งแจ้งใช่ไหมถ้าคนไม่รู้
ถูกต้องถูกต้อง
คือต้องโจ่งแจ้งไง
อืม
คือไอ้ที่แย่สุดคือสองแง่สองมุมเนี่ยผมไม่เคยสองแง่สองมุมเอาภาพมา
ถ้าไม่โจ่งแจ้งก็ไม่กระจ่าง อืม ค่ะ
แต่
ให้ดูเลยฮะแล้วก็ตอบตรงๆไปตรงมา คือไม่มีอะไรเรื่องเพศเป็นเรื่องสำคัญเลยคือตอบตรงๆมา
ใช่ฮะใช่
ค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าผมเชื่อว่าเด็กวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยถ้าเขาได้ค้นพบเรื่องเพศที่ถูกต้องเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาสามารถจะขจัดปัญหาในชีวิตของเขาแล้วก็สามารถจะก้าวไปได้แบบจุดสูงสุด จุดสูงสุดเลยทีเดียว
โอ้ ถ้างั้นคุณศักดิ์คุณขัดแย้งกันนะ
อะไรนะฮะ
คุณขัดแย้งเรื่องเพศกับวัยรุ่นนะ พูดสองครั้งละ
ไม่ ผมไม่ได้ขัดแย้งเขาแต่ผมอยากจะส่งเสริมเขาให้
ไม่ใช่ ตัวเองขัดแย้งเอาผมถามคุณศักดิ์นิดนึง เรื่องเพศเนี่ย เราควรจะมีเจริญพันธุ์เนี่ยดีสุดอายุเท่าไหร่ครับ
18 19ครับ
เพราะอะไรอ่ะ
อะไรนะฮะ
เพราะอะไรฮะ
อะไรนะฮะ
เพราะอะไรถึง18 19
เพราะเป็นเพราะอะไรถึง 18 19คะ
ตอนนี้เขาเป็นอยู่ในวัยเรียนใช่ไหมครับแต่ว่าปัจจุบันนี้สังคมเนี่ยมันมีสื่ออะไรมากมายจนกระทั่งเด็กดีหมกมุ่นในเรื่องพวกนี้เยอะมากเลยทีเดียว
ไม่รู้อายุเท่าไหร่
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะไม่หมกมุ่นในเรื่องพวกนี้แต่ว่าทำยังไงให้เด็กเหล่านี้เนี่ยสามารถจะไปกับสิ่งเหล่านี้ได้ในขณะเดียวกันเขาสามารถที่จะศึกษาแล้วก็สร้างอนาคตของเขาไปได้ในเวลาเดียวกันด้วยเพราะไม่งั้นแล้วเขาจะเสียเวลามากเลยทีเดียวเพราะว่า
อ้าว นั่นสิผมถามคุณศักดิ์นิดหนึ่งว่าเด็กคนหรือคนเราเนี่ยควรจะเจริญพันธุ์นะมีเพศสัมพันธ์ดีสุดนั้นคือช่วงอายุเท่าไหร่
เรา มันเป็นช่วงนี้ผมเข้าใจแต่ว่า
เอาตอบก่อนฮะตอบก่อน
อะไรนะฮะ
อายุเท่าไหร่เหมือนเดิมไหมคะคิดว่าอายุเท่าเดิมไหมคะ18
เอาตอบผมก่อนฮะ
19
ไม่จริงฮะในอดีต14
ที่
15ก็มีแล้ว
ไม่รู้เอาคุณจากอายุเท่าไหร่
อืม เอาความคิดของคุณศักดิ์อะค่ะ
ของผมนะ15ผมก็มีแล้วครับ
อ่ะก็ตรงนี้ไงที่เราพยายามไม่เข้าใจพยายามห้ามเด็กไม่ให้รู้เรื่องเพศ
15
นะฮะเด็กรู้เรื่องเพศโดยไม่ต้องใครมาบอกแต่ที่เราพยายามบอกไม่ให้รู้ต่างหาก การเจริญพันธุ์ของคนเราดีสุดนะฮะง่ายๆธรรมชาติมันบอกฮะคุณศักดิ์ คือเมื่อไหร่ผู้หญิงประจำเดือนมาผู้ชายมีน้ำสุจิ นั่นคือเจริญพันธุ์ดีสุดฮะ แต่ดีกว่านั้นทางด้านจิตวิทยานะฮะคือผู้หญิงประจำเดือนมาสัก1
อย่างนี้
ปี เพื่อให้มันคงและผู้ชายมีน้ำสุจินะฮะผู้หญิงทั่วไปในสมัยนี้คืออายุ11เพราะนั้นเจริญพันธุ์ได้แล้วตั้งแต่12
ใช่
13ผู้ชายก็มีน้ำสุจิมาตั้งแต่11 12แล้วก็เจริญพันธุ์ได้13 4แต่สังคมนี้ไม่ยอมรับต่างหากจะบอกทำไมมีปัญหาไปหมกมุ่นแต่เรื่องเพศ มันเป็นช่วงที่เขากำลังต้องการรู้เรื่องนี้แล้วต้องการเจริญพันธุ์ดีสุดเลย อินเดียจึงได้แต่งงานอายุ12 13ไงเพราะเขาอยู่ต่างจังหวัดยังเป็นอย่างนี้นะฮะเมื่อก่อน เมืองไทยเราต่างจังหวัด13 4แต่งงานแล้วฮะเพราะไม่ต้องไปเรียนหนังสือไม่ต้องไปคิดเลย
อืม
ทำงานแล้วก็นะไม่ต้องทำอะไรก็แต่งงานแล้ว 12 13นะฮะ
ค่ะ อืม
แต่เราสังคมดัดจริตเนี่ยคุณศักดิ์ บอกว่าไม่ได้คือไปเชื่อฝรั่งหมดเนี่ย ฝรั่งบอกว่า จะต้องเรียนให้จบก่อน พอเรียนจบตอนที่แม่ผมว่าเป็นโอ้ไฮโซนะ เรียนจบเลขา กว่าจบก็16 17ฮะแต่งงาน18ต่อมาบอกต้องจบปริญญาตรีก็แต่งระหว่าง21 23นะครับ พอต่อมาบอกจบปริญญาตรีไม่ได้นะต้องทำงาน2 ปีหรือจบปริญญาโทค่อยแต่ง ก็อยู่ในช่วง25ถึง 27ต่อมา25จบปริญญาโทไม่พอต้องทำงานเก็บเงินเก็บทองสัก2
ค่ะ
ปีนะหรือจบด็อกเตอร์
จะ 30แล้วค่ะ อืม
ก็เลยไม่ต้องมีผัวกันเลยไง
แต่ อาจารย์
ก็จึงกลายเป็นสังคมขณะนี้เราสังคมมั่วเพศมากสุดก็เพราะอันนี้
ค่ะยังไงนะคะคุณศักดิ์
ไปสร้างความเชื่อไง
ผมเข้าใจที่อาจารย์พูดแต่ว่าเรื่องที่เรื่องคือว่าเด็กเนี่ยโอเคเขาอาจจะมีประสบการณ์ทางเพศสัมพันธ์ในอายุต้นๆแต่ว่าเรากำลังจะพูดว่าเด็กเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ทำอย่างไรเนี่ยให้เด็กเหล่านี้เนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยในขณะที่เขาก็ไม่ได้พลาดประสบการณ์ในเรื่องเพศสัมพันธ์ในขณะที่เขาพร้อมเพราะว่าวัยเนี่ยมันได้เพราะว่า วัยอย่างนี้เป็นวัยเจริญพันธุ์
ครับ
ผมเข้าใจนะมันเป็นวัยเจริญพันธุ์ดังนั้น
ครับ ครับ
ถ้าไปห้ามเขาตอนนี้มันก็มันผมว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แต่ว่าในขณะเดียวกันถามว่าสังคมตอนนี้อาจจะไม่ สังคม สิ่งแวดล้อมเขาอาจจะทำให้เขาไขว้เขวซึ่งเด็กส่วนมากจะไขว้เขวมากๆเลย Majority เลยประมาณสัก50 60 70%
เราสังคมนี้คุณศักดิ์คิดว่าสังคมไหนฮะสังคมไทยหรือสังคมอะไร
สังคมไทยสิครับ
ไม่ใช่เลยฮะ สังคมไทยไม่เคยสอนเหล่านี้นะ
ไม่แต่ว่าอินเทอร์เน็ต
ปู่ย่าตายายเราคุณศักดิ์อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
ผมเข้า
แค่ตอนผมเด็กเนี่ยอายุ12 13แต่งงานแล้วนะฮะ แต่สังคมฝรั่ง คือเรารับทุกอย่างเชื่อฝรั่งหมดนี่ฮะ
ตอนนี้เรากำลังเหมือนว่าถูกครอบงำด้วยสังคมฝรั่ง
ให้เมื่อกี้ผมพูดนะฮะฝรั่งเป็นคนพูดแต่ตอนนี้ฝรั่งบอกว่าตามใจเหอะก็12
อืม
13คนร่วมเพศหมด
ค่ะ
คืออายุ16 ไม่เคยร่วมเพศนะ
แต่คนไทยกลับไม่นี่แล้ว
ฮะกลับบอกว่าไม่ได้นะ
ติดมาแล้ว อืม
ไอ้แม้แต่คนยังไม่เข้าใจนะนึกว่ายกทรงใส่ยกทรงใส่กางเกงในเป็นวัฒนธรรมไทยไม่ใช่ครับ คนไทยรุ่นขนาดอายุผมนะ ผู้หญิงยังไม่ใส่กางเกงในใส่ยกทรงนะฮะ แต่ฝรั่งอังกฤษเนี่ย พยายามทำเป็นผู้ดีต้องใส่ยกทรงไม่งั้นเป็นพวกชั้นต่ำ
อืม
ต้องใส่กางเกงในแล้วเราก็เชื่อเป็นวัฒนธรรมไทยหมดไม่ใช่ครับแต่เมื่อกี้คุณศักดิ์พูดดีมากคือทำอย่างไรคือความหมายแปลว่า ก่อนจะมีเพศสัมพันธ์นั้นจะต้องศึกษาอย่างดีมาก่อน
ทำให้
ใช่
ไม่ใช่ใกล้ชิด
ชีวิตของเขาไม่ให้พลาด
ครับ
ถูกต้องครับ
จะได้เหมือนดำเนินชีวิตต่อไปได้
ประสบความสำเร็จ ครับ
ถูกต้องครับ
อืม
ให้เอาความสุขทางความรักและเรื่องเพศเนี่ยมาพัฒนาตัวเองเป็นแรงบันดาลใจเลยนะฮะ
มันไม่ผิด เลย
ไม่ใช่ว่าให้ความสุขทางเพศแล้วมาทำลายชีวิตอย่างเช่นยกกรณีที่ว่าเด็กเนี่ยมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรอาจจะแบบจริงๆแล้วเป็นวัยที่ถูกต้องแหละที่อาจารย์กับคุณศักดิ์
แต่ถูกต้อง
พูดมาแต่ว่าเขาอาจจะอยู่ในวัยเรียนทีนี้พอเกิดตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์พ่อแม่ก็อายให้ลูกออกมา
ก็คือ
คือตัดชีวิตเลยลูกก็ไม่ได้เรียนต่อก็ต้องออกมาเลี้ยงลูก
ครับ เสียหายมาก ครับ
ลูกเองก็ต้องเลี้ยงลูกอีก
ฮะ
อย่างนี้ก็ชีวิตก็หมดละจบ
ผมพยายามอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยพยายามบอกว่าไม่มีการ
อืม
ผมเคยมีความคิดอยู่ข้อหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าการที่คนเราเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันคือว่ามีความสัมพันธ์ก็คือว่าทำให้แต่ละคนเนี่ยมีความสมบูรณ์
ครับ
make each other perfect
สมดุล ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าคือการเพศสัมพันธ์มันแต่ว่าถ้าทำให้แต่ละคนเนี่ยมีความสมบูรณ์ในตัวเองตั้งแต่วัยเด็กๆไปเนี่ยโดยที่ไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์ในเชิงเขาเรียกว่าในเชิงกายภาพนะฮะ
ค่ะ
ผมว่ามันก็ work นะ จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นแบบในเชิงชั้นเขาเรียกว่า เป็นความรู้สึกทางด้าน ความรู้สึกที่ดีอ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
ฮะจริงๆคืออันนี้คือนิยามอันหนึ่งของความรักของผมคือ เติมเต็มในสิ่งที่ขาด นะฮะคือต้องอดกลั้นต่อความอยากในขณะนี้เพื่อรอคอยความสุขในอนาคตได้นะครับเพราะนั่นคือความฝันไงคือแรงบันดาลใจเลยเนี่ยถ้าสมมติเนี่ยตอนไม่สมมตินะผมมีเป็นเรื่องจริงเนี่ยตอนที่ผมเรียนเก่งมากเนี่ยตอนนั้นผมมีความรักในอายุ14 15นะแล้วผู้หญิงอายุแค่10 10 11แค่นั้นเอง
ค่ะ
จริงๆแล้วผมมีความรักมาก่อนหน้านั้น
ค่ะ
คือเป็นญาติเนี่ยคืออยู่ใกล้กันก็เกิดปิ๊งกันเนี่ยเขา คนคือเป็นลูกฝ่ายอาฝ่ายอะไรเงี้ยนะฮะ
ลูกพี่ลูกน้อง
เนี่ยลูกพี่ลูกน้องก็ทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจ เพราะสอนยังไงให้เขาเกิดความใฝ่ฝันว่าจะมีคู่เนี่ยก็คือรูปธรรมก็คือเขารับผิดชอบได้ไหม
อืม
ทั้งคู่รับผิดชอบได้ไหมนั่นคือที่ว่ายิ่งใหญ่ที่คุณศักดิ์ได้พูดถึงว่าทำให้เป็นสร้างสรรค์
อืม
ถ้าเขารับผิดชอบเขาต้องไปหางานทำเรียนให้ดีนะฮะ
เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้
แต่ไม่ใช่ไปบอกเขาว่าต้องเรียนให้จบก่อน
อืม
ถ้าเขารับผิดชอบได้เขาจะมาจาก inside out คือ
อืม
จากภายในแรงบันดาลใจเพราะว่าต้องทำให้จะต้องมีงานทำจะต้องรับผิดชอบจะต้องหาเงิน
ค่ะ ค่ะ
ต้องสร้างบ้านต้องขยันอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ใช่
อันนี้ครับที่คุณ ฮะอันนี้คือสุดยอดเนี่ย
ค่ะ คุณศักดิ์ก็ได้ให้แง่คิดว่าจริงๆแล้วคือเราควรจะแก้สังคม
ใช่ ใช่ ใช่
เราที่อยู่ที่ความเชื่อที่เชื่อกันมาที่อาจารย์บอกเราเชื่อต่อกันมาว่าแบบนี้ดีแบบนั้นไม่ดีโดยที่จริงๆแล้วอ่ะเมื่อก่อนนี้คนไทยเองก็แต่งงานแต่อายุ11 12 13 14
อินเดียตอนนี้ยังเป็นอยู่ฮะ
ตอนนี้กลายเป็นความเชื่อ
ทิเบตก็เป็นครับทิเบตก็จะเป็นอยู่
นะคะต้องขอบคุณคุณศักดิ์มากๆที่ทำให้เราได้ฉุกคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้สังคมของเราดำเนินชีวิตต่อไปได้โดยที่เขาก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องเรื่องของเพศศึกษาเลยขอบคุณคุณศักดิ์มากๆค่ะ
ครับ วันหน้าถ้ามีโอกาสผมจะไปคุยกับอาจารย์นะฮะ
ได้ใช่คุย
ค่ะ
ผมจะไปติดต่อที่คลินิกอาจารย์แล้วผมจะไปหาเบอร์เองนะฮะ
กับนี้ก็ได้ ไม่
ค่ะ
เดี๋ยวจดเบอร์ไปเลย5089ผมจะไปจัดสะกดจิตวันอาทิตย์นี้ ก็นี่คือการสะกดจิต
ฮะ
ไป
ที่ทำให้ผู้
พบอาจารย์ได้
ผมเคยเข้าคอร์สอาจารย์ครั้งหนึ่งแล้ว
อ้าวข้อสไลด์เอ่ย
อ๋อ
คอร์สสะกดจิตใช้ได้ทีเดียวแต่ว่าต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานพอสมควรที่จะเข้าใจระดับนั้นได้
โอ้ มันต้องถึงอายุ16ไปไง
อืม ใช่
ไม่
ไม่ใช่พอไม่ใช่ใช้ได้เลยนะต้องมีความสุขมากเลยนะต้องอยู่ครบ
มัน ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
จำได้ไหมผมมีให้สะกดจิตเรื่องตายก่อนตายจริงอ่ะ
นั่นก็ใช่แต่ว่าคนคนนั้นต้องมีความพื้นฐานในความรู้พอสมควรทีเดียวที่จะเข้าถึงตรงนั้น
นี่ไงจะต้อง
ไม่ต้องฮะไม่ต้องเลย
จริงๆนะ
เราต้องมีอย่างที่อาจารย์บอก16ขึ้นไป
ขอให้ เต็มใจ คือทำตามไปก่อน
แล้วเขาจะเชื่อได้ไงอาจารย์
ก็คือเชื่อไปก่อนไง
เอ้าแต่ว่า
แล้วไม่ <laughs> ต้อง
เชื่อไปก่อน
ฉะนั้นไม่ได้คุณศักดิ์ไม่ได้ไปคือขอเชื่อผมไปก่อน
ผมไปความเชื่อกับศรัทธานี่ต่างกันนะอาจารย์
โอ้ยศรัทธา
เชื่อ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 นี่คือสิ่งที่อาจารย์พูดแต่ศรัทธาที่ผมหมายถึงก็คือว่าเห็นแล้วจึงเชื่อแล้วมันสามารถสะกดจิตตัวเองได้แล้วมันสามารถจะพัฒนาตัวเองได้
นี่ไงฮะคือ
นั่นเป็นความจริงนั่นเป็นความจริงจริงๆอาจารย์
นั่นคือความเขาให้เชื่อผมก่อนพอเชื่อแล้วสิ่งที่เขาเชื่อนั้นเป็นความจริงเขาจึงศรัทธาในเรื่องศาสตร์
ค่ะ
แล้วเขาต้องเห็นผลไง
นี้ไง ฮะนั่นแหละฮะ
อ่า อ่ะ
คือให้เชื่อไปก่อนถ้าไม่เชื่อแล้วสะกดจิตไม่ได้
ค่ะ
เพราะการสะกดจิตทุกรูปแบบคือการสร้างความเชื่อด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะนั้นให้ตัวต้องเชื่อก่อนถ้าผมบอกให้คิดว่าเป็นก้อนหินนะเราไม่ยอมคิดไม่ยอมเชื่อ
ค่ะ อ่า
มันก็ไม่กลับเป็น
ไม่เกิดขึ้น
แต่ลองเชื่อแล้วตัวเป็นเหมือนก้อนหินจริง
ค่ะ
นะสามารถเป็นงี้ได้เป็นงี้ได้นะสามารถตบหน้าตัวเองได้โดยที่ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าบอกว่าฉันไม่ยอมตบคือไม่เชื่อที่ผมพูดก่อนมันก็ไม่เกิด
ก็ไม่เชื่อ ค่ะ อ่ะ
ให้ลอยขึ้นไปได้
ก็ทำไม่ได้คือถ้าไม่เกิดความเชื่อ
ไม่เชื่อ นะบอกไม่จริงอ่ะมันก็ไม่ได้ไง
ต้องขอบคุณคุณศักดิ์นะคะ
แต่พอ ทำแล้วเชื่อ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้จะเกิดความศรัทธาไง
รบกวนอาจารย์มากเลยฮะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะจดเบอร์อาจารย์ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะคะ 089 200 9000ค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับตรงนี้ที่ชี้ปัญหาเรื่องเพศเนี่ย นี่เกิดจากความเชื่อสะกดจิต
ค่ะ
และที่คุณผู้ชม ท่านแรกที่เป็นโรคย้ำคิดเนี่ย
ท่านแรก ทำยังไงดีคะอาจารย์จะมีความสุข
เกิดจากสะกดจิตไม่แน่น คือย้ำคิดย้ำทำจะเชื่ออย่างนี้ คือจะพยายามเชื่อแต่ว่าเคยมีคนบอกให้อย่าเชื่ออย่างนี้
เหมือนมีคนมาขัดแย้งในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ
นะ หรือตัวเองตอนนี้ไม่เชื่อเรื่องนี้แต่คนบอกให้เชื่อ
ค่ะ
เช่น ตัวไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องเทวดา
แล้วมีคนมาบอกให้เชื่อ
หรือเชื่อศาลพระภูมิศาลเจ้านะไม่ได้เชื่อเรื่องไหว้เจ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่บอกบาปกรรมนะตกนรกนะไม่ไหว้นะเดี๋ยวผีมานะอันนี้คือเกิดจากไปเชื่อแล้วสั่งให้เชื่อ
ค่ะ
ก็เลยเกิดคำว่า ภาษาฝรั่งว่า ambivalent
แปลว่าอะไรคะอาจารย์
คือสับสนเนี่ยจะเชื่อดีไม่เชื่อดี นี่จึงเป็นสาเหตุของย้ำคิดย้ำทำ เพราะฉะนั้นย้ำคิดย้ำทำจึงพอเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างศาลพระภูมิเจ้า ใจหนึ่งก็
ไม่เชื่อ
ด่าเลยนะ
อืม
ว่าโอ้มีอะไรทุเรศ โอ้ไปด่าได้ไงเดี๋ยวท่านทำโทษก็ไหว้คือยอมทำ อันนี้เป็นสิบสิบครั้งเลย
แล้วในกรณีของผู้ชมท่านแรกควรจะแก้ยังไงคะ
ก็นี่ไงคือต้องเชื่อจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ
จะไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อเลย
เอาสักอย่างใดหนึ่ง
คือถ้าเชื่อว่าเปิดฝักบัวแล้วก็เชื่อไปเลยว่าเปิดฝักบัวแล้วไม่ใช่ว่าเอ้ยหรือเราเปิดแล้วหรือเราปิดแล้ว
ครับ ก็อาจจะเกิดจากตอนช่วงหนึ่งของจิตใต้สำนึกคือตอนนั้นเปิดฝักบัวหรือ อาบน้ำแล้ว
ค่ะ
นะฮะถูตัวแล้ว แล้วอยู่ฝักบัวตอนนั้น
ดับ
นะมี
ปิดไป
ปิดไปหรือมีคนบอกว่ายังไม่ได้เปิดฝักบัวอะไรเงี้ยนะหรือ
น้ำไม่ไหล
อาบน้ำมีบอกว่าตรงนี้ทำไมตรงนี้ไม่ได้
ไม่เปียก
ล้างเลย ไอ้ตัวเราเชื่อว่าเราล้างไปแล้ว เราเช็ดไปแล้วแต่คุณจะบอกไม่ใช่เราก็เริ่มชักสับสน
อืม
เมื่อตอนหนึ่งที่ผมโกรธน้องชายมากที่ไปอยู่อเมริกา อยู่ในห้องน้ำเขาจับผมมาต่อว่า หาว่าอยู่ในห้องน้ำไม่ปิดห้องน้ำได้ไง บอกบ้าเข้าห้องน้ำไม่ปิดห้องน้ำได้ไงอยู่อเมริกายิ่งหนาวเขาบอกลูกสาวก็คือไปเห็นน่าเกลียดมากเลยนะไปยั่วยวนลูกสาวโอ้โหผมโกรธมากเลย ไอ้นี่ถ้าผมไม่จิตใจแน่วแน่ผมเชื่อว่าผมผิดพลาดไป อาบน้ำโดยไม่ปิดห้องน้ำได้ไงก็ต้องคอยปิดห้องน้ำคอยปิดย้ำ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 เงี้ย
อืม
แต่ตอนนั้นผมผู้ใหญ่แล้วนะคือลูกสาวเขาก็คือวัยรุ่นแล้วนะและผมเชื่อ 100% ว่าผมปิด หรือไม่เชื่อ 100% ว่า เขาขึ้นมาเราเห็นผมแก้ผ้าอาบน้ำคือแต่ถ้าเราอยู่ตรงลังเลเนี่ยจะทำให้เสีย
อืม
เพราะทำไมผมจัดหนังสือจิตเนี่ยเอา
อืม
เชื่อสิ่งที่คือชีวิตผมมีตั้งกรบทหนึ่งว่าชีวิตเกิดมาต้องมีนิสัย
ค่ะ
นิสัยเกิดมาก็ต้องมีติด ถ้าต้องติดอะไรบางอย่างก็ขอให้ติดเรื่องดีๆ
ค่ะ
ถ้าติดก็ติดสักอย่างเลยเช่นติดความดีติดพูดดีติดเรื่องความสุขมนุษย์นะฮะคือติดหลับลึกนอนเต็มอิ่มนะต้องบริหารเวลานะนอนให้สบายแต่ถ้าเราไปติดถ้าไม่สะกดจิตตรงนี้จะไปติดยาติดเหล้าติดการพนันติดเพศติดอะไรเงี้ย
ติดอะไรนะคะที่สอง
ฮะ
ติดเต้าเหรอคะ
ติดยา ติดเหล้า อะไรฟัง
ได้ยินว่าติดเป้า
<laughs> บางคนติดเป้าอีก
ตอนนี้มันกำลังมีบ่อนเต่าอยู่
<laughs> อ้าวนะฮะวันอาทิตย์นี้
อ่ะนะคะวันอาทิตย์นี้อาจารย์จะจัดอะไรบ้างคะ
เทคนิคการสะกดจิตลิขิตชีวิตได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
บอกได้ว่ามีความสุขมากสุดฮะ 1,600 บาทนี่หาไม่ได้นะครับแต่จริงแล้วผมว่าไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรละผมเข้าไปจะสอนให้เองแล้วเพราะ
ค่ะ แต่ต้องอายุ16 ขึ้นไป
จะสาธิต กับ16คือต้องฟังภาษา
ต้องมีวิจารณญาณนิดนึง
นะแล้วต้อง
ค่ะ
ไม่ใช่วิจัยคือจะต้อง
มีความคิด
มีความคิดหรือไม่คิดว่าเป็นเล่นๆไง
ค่ะ
คือเข้าไปขอให้เชื่อไปก่อน
ถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะแบบเล่นเกินไป
นะเล่นกันไป
นะคะ
นะ9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น8 ชั่วโมงนะเอกสารอาหาร3 มื้อนะฮะแล้วก็ จัดสะกดจิตย้อนหลังย้อนหน้าอยู่ปัจจุบันนะฮะมีความสุขมากนะไปครอบครัวยิ่งดี
ค่ะ โทรเข้าไปที่หมายเลข
089 200 9000 อีก5 นาทีนะฮะ
อีก 5 นาทีโทรมาได้เลยนะคะ
089 200 9000จะที่โรงแรมอริสตันนะฮะอย่าถามมากกันไปอยู่ตรงถนนสุขุมวิทซอย24จากถนนสุขุมวิทซอย24เข้าไป200
ค่ะ
เมตรก็จะพบอริสตัน
ค่ะ
รีบสำรองที่นั่งก่อนเหลือ10 กว่าที่นั่ง
เหลือ10 กว่าที่นั่งนะคะก็โทรเข้าไปได้ค่ะอีก5 นาทีโทรเข้ามาเลยนะคะ089 200 9000นะคะโทรเข้าไปสำรองที่นั่งได้บัตรราคาที่นั่งละ 1,600 บาทนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมนะคะ 22:20 น.ทางช่อง I-News Channel ค่ะวันนี้อาจารย์ฟลุกและทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ